แค่มองตาฉัน please don't walk away จะพาไป Milky Way ที่มีท้องทะเลซึ่งมันประกอบไปด้วยพวกดาว
สวัสดีครับ วันนี้เพจเก้าอสังหาริมทรัพย์พาชม
Leo อาร์ เอ ระยิบระยับและเป็นประกายอยู่ปลายอาณาเขตที่สุดกับจักรวาลมีเส้นทางพิเศษที่ฉันไม่เคยได้
ตึกแถวนะครับอาคารพาณิชย์
รอใกล้เธอ
อยู่ริมถนน
เธอคนเดียวเท่านั้นขอร้องบทเพลงแล้วนั่งคลอเคลียร์กับการหยุดพักแสนตะการ
บายพาสชัยภูมิขี้เหล็กใหญ่ครับพื้นที่สี่สิบตารางวา หนึ่งห้องนอน สองห้องน้ำ
ไปไปด้วยกันไหมไปจากวันที่ดูไร้จุดหมาย บอกลาความจริงอันโหดร้ายทิ้งความเศร้าที่กอดไว้เนิ่นนาน ไปจะไปด้วยกันไหมในโบอิงระดับ first class
สภาพตึกยังใหม่สวยงามอยู่นะครับ ห้องน้ำต่อไปก็ห้องครัวนะครับ หลังบ้านเป็นสวนมีพื้นที่นะครับ เพื่อนบ้านมีรั้วกั้นนะครับ ด้านหลัง มีต้นมะม่วง ไปขึ้นไปดูชั้นสองกันครับ บันไดหลังคาสูงนะครับ มาดูห้องน้ำชั้นสองนะครับ ระเบียงหลังบ้านนะครับ เป็นวิวทุ่งนาสวยงามครับ บรรยากาศดี ตรงนี้เป็นห้องโถงที่ว่างสามารถกั้นเป็นห้องนอนได้อีกหนึ่งห้องครับ ห้องนี้เป็นห้องนอนนะครับ ประตูทางเข้านะครับ ระเบียงห้องนอนนะฮะ ตรงข้ามมันที่ว่าง ติดถนนสี่เลนเลยนะครับ ตึกแถวเหมาะสำหรับทำการค้าขาย ทำเลธุรกิจครับ โอเค ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าสนใจ ติดต่อได้ที่เพจเก้าอสังหาริมทรัพย์ โทร ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า หนึ่ง หก แปด ได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ